พระรัตนตรยัยสวดมนต์และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสแผ่ขยายความรักความปรารถนาดีให้โลกสงบร่มเย็นแล้วต่อจากนี้ไปเราจะได้อธิษฐานจิตเป็นผังสำเร็จของชีวิตในการสร้างบารมีของพวกพวกเราต่อไป ขันธ์มยังพุทธสะปะขวโติปุปภาคณะมการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสสะนะ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพ ah ุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด้วยบุญกุศลด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้จุดประทีปโคมไฟได้จุดประทีปโคมไฟเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและกลั่นใจให้ใสและกลั่ในใจให้ใสด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนาด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา ขออานิสงส์แห่งบุญนี้ขออานิสงส์แห่งบุญนี้จงดนบันดาลให้จงดนบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลาย บริสุทธิ์กายวาจาใจบริสุทธิ์กายวาจาใจมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวยมีชีวิตที่รุ่งเรืองสว่างสวยให้ประสบสิ่งที่ดีให้ประสบสิ่งที่ดีมีสิริมงคลมีสิริมงคลสำริดที่ผลสำริดที่ผลในสิ่งที่พึงปรารถนาในสิ่งที่พึงปรารถนาให้มี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมีรูปกายสง่างามมีรูปกายสง่างามผิวพรรณวัน,นะผ่องใสผิวพรรณวัน,นะผ่องใสประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษประกอบด้วยกายลักษณะมหาบุรุษครบ วร32ประการครบสองประก,การมีอายุขายยืนยาวมีอายุขายยืนยาวได้สร้างบารมีไปนานๆได้สร้างบารมีไปนานๆจะเดินทางไปที่ใดจะเดินทางไปที่ใดให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานมีความสุขสำราญมีความสุขสำราญในการ สร้างบารมีในการสร้างบารมีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นที่เคารพยกย่องเป็นที่เคารพยกย่อง ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีทันใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้ในปัจจุบันชาตินี้เมื่อยังต้องเวียนไหวตายเกิดเมื่อยังต้องเวียนไหวตายเกิดถือกําเนิดมาเป็นมนุษย์ถือกําเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ให้ได้เพศบริสุทธิ์บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิบังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิในร่มเงาพระพุทธาศาสนาในร่มเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายวิชาธรรมกายในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ครอบ,บครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญครอบครัวมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ให้ถึงพร้อมด้วยให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติที่สุดแห่งลาบยศสรรเสริญสุขที่สุดแห่งลาบยศสรรเสริญสุขและได้บรรลุมรคนิพพานและได้บรรลุมรคนิพพาน ให้เข้าถึงวิชาธรรมกายให้เข้าถึงวิชาธรรมกาย,ต,ต,ยววตั้งแต่ยังเยาว,ว์วัยตั้งแต่ยังเยาว์วัยสามารถรลึกชาติได้สามารถระลึกชาติได้ให้ได้สร้างความดีให้ได้สร้างความดีตราบชีวีหมดสิ้นอายุไขปตราบชีวีหมดสิ้นอายุไขัคลคละโลกไปคล,ละโลกไปให้ได้ไปดุสิตบุรีให้ได้ไปดุสิตบุรี ในวงบุญพิเศษในวงบุญพิเศษเขตของพระบรมโพธิสัตว์เขตของพระบรมโพธิสัตว์ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมให้ได้บรรลุธรรมให้ได้บรรลุธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเดชพระคุณหลวงปู่และพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรสดจันทสโรพระผู้ปราบมารพระผู้ปราบมาร ขอ,ข,อข,ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้ขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้จงเป็นผลสำเร็จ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 ,จ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมกายด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมกายของพระบรมพุทธเจ้าของพระบรมพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ทุกทุกพระองค์จงทุกประการเทินจงทุกประการเถินินพาณปัจโยโหตุ นิพพานะปัจโยโหตุสัพเพสตาสัพเพสตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยสัเพสัตาสัเพสัตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุบที่เป็นเพื่อนทุบเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้น อภยาปัจชาอภยาปัจชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้น อะน,นีค่ะอะน,นีค่ะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดกกยยอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลย สัตตาสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นด้วยกันหมดทั้งสิ้นสุขีอัตตานางสุขีอัตตานางปร,ริหารันตูปริหารันตูจงมีความสุขกายสุขใจจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตน รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเธอให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเธอท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกที่ท่านได้ทุกขอจงพ้นทุกขอจงพ้นทุกท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพ ude, สัตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นอันดัช้าที่เกิดเป็นอันดช้าที่เกิดเป็นชลาพุ้ช้าที่เกิดเป็นชลาพุช้าที่เกิดเป็นสังเสทชะาที่เกิดเป็นสังเสทชะาที่เกิดเป็นโอปปาติกา เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญจงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทั่วทุกตัวเธอให้ทวนทั่วทุกตัวเธอ